จงหาผลบวกที่เป็นจำนวนเต็มของอสมการนี้นะครับ เขียนก่อนเลยลบแปดนะครับ น้อยกว่า สองเอ็กซ์ ลบสี่ น้อยกว่าเท่ากับสี่นะครับ พี่จะทำให้ตรงตรงกลางตัวนี้ก็คือตรงนี้ตรงกลางอ่ะมันเหลือ x ตัวเดียว เพราะฉะนั้นขั้นแรกก็คือพี่บวกสี่ เวลามันบวกสี่เนี่ยมันจะบวกหมดเลย อ่าถามว่าทำไมเราถึงบวกสี่ เพราะว่าพี่ต้องการทำให้ไอ้ไอ้ลบสี่ตัวนี้หายนะ <laughs> มันจะบวกหมดเลย บวกทั้งหมดทุกฝั่งเลย ตัวนี้จะกลายเป็นลบสี่ ตัวนี้จะหายเนาะ จะเป็น สองเอ็กซ์ ส่วนตัวนี้จะกลายเป็นแปดนะครับ หลังจากนั้นพี่จะเอาสองหารนะ เอาสองหาร เพื่อทำให้ตรงกลางมันเหลือ x ตัวเดียวนะ อันนี้ก็ตัดนะครับ อันนี้ก็เหลือเป็นลบสอง ตัวนี้ก็เหลือเป็นสี่ ทีนี้เรามาดูกันว่าในเลขจำนวนนี้มันมีจำนวนเต็มใช่ไหมมันเป็นมันมีจำนวนเต็มอยู่กี่จำนวน ลบสองไม่เอาถูกไหม เพราะว่าตรงนี้มัน คือถ้าเกิดเราเราวาดอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเปิดตรงลบสองอ่ะ แล้วก็ปิดสี่เห็นปะ แล้วเราเอาช่วงนี้ สังเกตว่าตัวนี้มันเปิดเห็นไหมครับ พอมันเปิดแสดงว่ามันไม่มีลบสองนะ ต้องเอาเลขอื่นที่ไม่ใช่ลบสองอ่ะ ซึ่งในที่นี้มีจำนวนเต็มอยู่กี่เลข มีลบหนึ่งเนาะ มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม แล้วก็มีสี่ ถูกปะ เขาถามว่าจงหาผลบวกก็จับไอ้ทุกก้อนเนี่ยครับมารวมกัน อันนี้ตัดกันเนาะ ก็จะเหลือสามตัวนี้บวกกัน เพราะฉะนั้นรวมกันก็จะได้เป็นเก้านะครับ รวมกันจะได้เป็นเก้าอืม ตอบข้อสี่ ข้อเก้า มันอาจจะดูเยอะอลังการนะ แต่จริงๆมันไม่ได้ยากนะ คิดทีละอัน น้องสังเกตดูนะ มันบวกกันนะ ตัวนี้พี่จะใช้สูตรนี้ a กำลังสามลบ b กำลังสามนะ หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามจะได้เป็นหน้าลบหลัง หน้ากำลังสองบวก หน้าหลังนะ บวกหลังกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ หนึ่ง ส่วนด้วย m ลบหนึ่ง m กำลังสองบวก m บวกหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น m บวกหนึ่งเนาะ ส่วนด้วย m กำลังสองบวก m ลบอ่าบวกหนึ่งตรงนี้เป็นลบด้วยหนึ่งส่วน m ลบหนึ่งแสดงว่าตัวตัวส่วนมันไม่เท่ากันนะครับ เราต้องหาคอรนอนะ ซึ่งคอรนอที่น้องจะได้เนี่ย มันจะได้เป็น m ลบหนึ่งคูณกับ m กำลังสองบวก m บวกหนึ่งอันนี้คือคอรนอเราจะต้องเอาไอ้ตัวข้างบนนะคูณด้วยคอรนอในที่เนี้ยตัวเนี้ยมันจะคูณด้วย m ลบหนึ่งโอเคป่ะทั้งเศษและส่วน ไอ้ตัวนี้จะคูณด้วย m กำลังสองบวก m บวกหนึ่งทั้งเศษและส่วนนะครับ สิ่งที่มันจะได้นะ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าไอ้ตัวส่วนนะมันเท่ากันละ เพราะเราทำคอรนอใช่ไหม m ลบหนึ่ง ส่วนตัวบนจะเหลืออะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เนาะ m บวกหนึ่งคูณ m ลบหนึ่งก็คือก้อนนี้คูณก้อนนี้นะหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังมันจะได้เป็นหน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองซึ่งหนึ่งกำลังสองอ่ะมันก็คือหนึ่ง โอเคไหม อ่า แล้วลบด้วยนี่น้องเห็นในก้อนนี้ไหมลบไอ้ไอ้ก้อนนี้ก็คือมันจะมีลบข้างหน้าเห็นปะ เวลามันกระจายวงเล็บออกอ่ะมันต้องเอาเครื่องหมายลบเนี่ยกระจายเข้าไปในวงเล็บเพื่อถอดวงเล็บนะครับลบกระจายเข้าไปก็กลายเป็นลบ m กำลังสองลบ m ลบหนึ่งจบละที่เหลือคืออะไรตัดกันได้ตัดตัดกันไม่ได้ก็ ไม่ต้องตัดนะอะไรรวมได้ก็รวมอะไรเงี้ยนะครับ m กำลังสองกับลบ m กำลังสองหายบวกหนึ่งลบหนึ่งหายจะเหลืออันเนี้ย นะครับตัวเนี้ยพี่ดึง พี่ดึงไอ้ตัวลบออกนะก็จะเหลืออย่างนี้ลบ m ลบ m บวกหนึ่งนะส่วนข้างล่างตัวนี้เห็นปะข้างล่างข้างล่างตัวนี้ยุบกลับก็จะกลายเป็น m กำลังสามลบหนึ่งกำลังสามเนาะซึ่งหนึ่งกำลังสามมันก็คือหนึ่งนะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะไปตรงกับช้อยที่หนึ่งนะอ่ามีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านะครับเมื่อห้าปีที่แล้วอายุของ A ต่อ B เป็นอัตราส่วนห้าต่อหกอ่ะพี่ให้ปัจจุบันเนาะ ปัจจุบัน A นะครับ แล้วก็ปัจจุบัน B เนาะ เมื่อห้าปีที่แล้วก็คือ A ลบห้านะหารด้วย อ่ะพี่ให้ พี่ให้อายุปัจจุบันของ A เป็น x แล้วกันเนาะส่วนอายุปัจจุบันของ B เป็น y ก็คือเมื่อห้าปีที่แล้วก็คือ x ลบห้า หารด้วย y ลบห้ามีอัตราส่วนเป็นหกต่อห้า อีกสิบปีข้างหน้าก็คือ x บวกสิบ แล้วก็ y บวกสิบมีอัตราส่วนเป็นสิบเอ็ดส่วนสิบปัจจุบัน A B มีเท่าไหร่ก็คือหา x กับหา y ใช่ไหม A อายุมากกว่า B เท่าไหร่ A อายุมากกว่า B เท่าไหร่ก็คือหา x ลบ y อ่าหา x ลบ y ว่าเท่ากับเท่าไหร่จริงมันไม่ยากเลยเห็นไหมมันคือการแก้สมการสองตัวแปรน่ะ โดยที่เวลาเราจะแก้สมการสองตัวแปรเราต้องมีสองสมการเนาะ เราต้องมีสองสมการเอาเป็นว่า พี่ไม่คิดให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าพี่ว่าน้องๆต้องทำเป็นนะการแก้สมการสองตัวแปรนี่ถือว่าเป็นเบสิกนะครับของคณิตศาสตร์นะ นะครับ <laughs> ลองดูเนาะลองคูณไขว้คูณอะไรจับทำให้ตัวแปรตัวแปรหนึ่งหายไปก่อนนะครับหาตัวแปรหนึ่งก่อนแล้วก็พอเราหาตัวแปรหนึ่งได้ใช่ไหมเอาเอาไปแทนเพื่อหาตัวแปรที่เหลือนะครับข้อนี้นะครับมันจะได้ มันจะได้ค่า y เท่ากับยี่สิบ แล้วมันได้ค่า x เนี่ยเท่ากับยี่สิบสามนะครับเมื่อเอายี่สิบสามลบได้ยี่สิบมันจะเหลือสามข้อนี้ตอบสาม